เขาป่วยมั้ง
นี่แม่บีครับโอ้โหเอากรวยมาวางซิกแซกไปตามทางโอ้ทับหมดเลย เดี๋ยวจะเอาโปรสเก็ตบอร์ดมาเล่นให้ดู โปมาโชว์หนะครับโป นี่โปรสเก็ตบอร์ดมาจากอังกฤษเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราสั่งหมูกระทะมากินที่บ้านนะความจริงเราสั่งมากินหลายครั้งนะแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายแต่วันนี้แบบ บาบาดว่างเลยแบบถ่ายบรรยากาศสักหน่อยว่าเราอยู่บ้านเนี่ยเราสั่งอะไรมากินนี่ใครอยู่บ้านโป่งก็สั่งได้นะเจ้านี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ภูผาหมูกระทะ
350 บาทชุดที่ปาบาทสั่งมาเนี่ยได้ครบทุกอย่าง นี่ของที่เขามีมาให้เราก็เป็นหมู350นี่กิน4คนนะ
ก็ น้ำจิ้มถุงใหญ่เลย
ใช่น้ำจิ้มถุงใหญ่
จุใจ
ใช่
แล้วมีผักมาให้มีไข่
มีผัก ตะเกีย บมีมาให้ด้วยวุ้นเส้นน้ำซุป
ซุปหนึ่งถุงใหญ่
ให้มาเยอะทุกอย่างทั้งน้ำซุปทั้งน้ำจิ้มเดี๋ยวตอนนี้เราจุดเตาก่อนครับ
โอเค
จุดเตาก่อนครับ
ปาติกา
เด็กๆห้ามเล่นไฟนะครับ
อาลา ติโท
เพลง
ชนเผ่า
จนเผาอะไร
ชนเผ่าจุดไฟเดินรอบกอง
อ๋อ
มีปาฏิถูปาฏิเถเลยเหรอ
ร้องเพลงให้เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นหน้าบ้านด้วยนะครับมา
ใช่ตอนนี้น้ำมีเล่นเก่งแล้วเริ่มเก่งอ่ะ
เหรอ ใส่ถ่านไฟเยอะๆเลยมันจะได้แบบร้อนๆ
บอก
ตอนนี้ไฟของเราก็ติดแรงแล้วครับนี่แม่บีเขาก็ เทน้ำซุปใส่เหยือกนี่ใครขาหมูกระทะหรือขาสุกี้ต้องมีนะมันจะสะดวกเวลาเราเติมน้ำซุป
คนกิน ต้องมี ซื้อมาไว้
นี่ครับที่เขาให้มาเป็นไงเยอะมะโหเยอะมาก
เพียบเลยอ่ะ
อ่ะโอเคตอนนี้เรามาอัปเดตเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดที่เรามีนะนี่เริ่มจากอันแรกอันนี้แม่บี
ที่ซื้อมาอันนี้ตัวแรก
ซื้อมาแรกๆเลยตัวแรกเนี่ยเท่าไหร่นะ
เอามาลองเล่นว่าจะชอบเล่นหรือเปล่าตัวนี้ 480
กี่บาท 480ไหนดูสิครับข้างหน้าข้างหลังเป็นไง
ก็ดีนะ
ก็เล่นได้นะที่ป๋าลองเล่นดูก็ลื่นอ่ะแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ลื่นดี
อันสองอันนี้อันสอง
อ่ะอันที่สองที่ได้มาเป็นอันไหน
อันนี้แม่ซื้อ
อันนี้
อันนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตอันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ต
อันนี้
อันสอง
เป็นเซิร์ฟ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาดู
อันนี้
ข้างหลังเป็นไง
ข้างหลังข้อมีรูปดาบพิฆาต
<laughs> มีแปะการ์ตูน
นี่ บีมเอาตัวการ์ตูนอะไรดาบพิฆาตอสูรมาแปะเอาบีม
ใช่
นี่แล้วแม่บีเขาก็แปะกันกระแทกเป็นยางนะ
กันกระแทก
ยางกันกระแทก
อันนี้ เด็กกับผู้หญิงเล่นง่าย
นี่อันที่
อันนี้เซิร์ฟสเก็ตอันนี้ 9,900
อันนี้ของน้องบีม
อันต่อไป อันนี้แม่บี
อันนั้นสั่งมาให้บีมเล่น
สเก็ตบอร์ดเป็นสเก็ตบอร์ดเท่าไหร่
เป็นสเก็ตบอร์ด
ครับอันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ 3,790
3,790อ่ะไปถ่ายโชว์หนึ่งทีสิครับ3,790ช่วงระหว่างรอกินหมูกระทะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะเดี๋ยวล้มเสียว
โอเค
นี้ใส่เข้าไปด้วย
อันนี้สเก็ตบอร์ดอะไรทำอะไรให้ยานั่น
<laughs>
อ่ะ ตัวสุดท้ายครับเป็นสั่งประกอบใช่ไหมแม่บี
ใช่อันนี้สั่งประกอบ
อันนี้ปาบาไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
ก็เซิร์ฟสเก็ตนั่นแหละ
เซิร์ฟสเก็ตเหรอ
ใช่
ดูลายซะก่อน
ลายน้ำทะเล
ลายน้ำทะเลว้าว
บอร์ดเป็นอะคริลิก
ไหนข้างหลังเป็นไงครับ อันนี้แม่บีสั่งประกอบมากี่บาทครับ
ตัวนี้ 6,500
6,500 สรุปเรามี4อันตอนนี้นี่แล้วแม่บีเขาซื้อนี้มาด้วย
นี่
กรวย
กลวยไว้
ซิกแซกซิกแซกไว้ซิกแซกว้าว
ใช่ ซิกแซกซิกแซก
feel อันนี้มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟสเก็ตนะมันจะแบบ
มันก็เซิร์ฟสเก็ตนั่นแหละแต่คือหน้ามันจะไม่ไว
แต่มันลื่นสู้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ลื่นเร็ว
หน้ามันจะไม่ไวขนาดตัวนั้น
โอ้แต่บัตรเล่นก็ไวนะ
ก็ไว
ระวังระวังไม่ต้องเร็ว นี่แต่การโยกอ่ะสู้อันนั้นไม่ได้อันนั้นโยกดีว่า โหบีมเลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ มันจะแคบไปเปล่าแม่เขาไม่ได้หรอก ได้ปะ
เขาไม่ได้
มันใกล้กันเกินไป
ใช่
ต้องห่างกันกว่านี้หน่อย
แต่บีก็ชอบนะมันเล่นแบบว่าเหมือนตีโค้งกับมันเลย
เหรอ ดูบีมเลียงดิไข่จะซิกแซกได้โอ้โห โอ้โหพัฒนาครับตอนนี้พัฒนา มาตอนนี้เราก็ใส่หมูแล้วครับ ตอนนี้ไฟกำลังแรงนะครับแม่บีต้องขยันกลับนะครับไม่งั้นไหม้แน่นี่บีมใส่ผักแผนกใส่ผัก ว้าว เป็นไงครับน่ากินไหมครับ ใครอยู่บ้านโป่งสั่งได้ครับภูผาหมูกระทะเดลิเวอรี่
อยู่กาญจนบุรีก็สั่งได้
อุ้ยเขาส่งแต่บ้านโป่ง
อร่อยมาก
ใช่ส่งฟรีครับทั่วบ้านโป่ง กินเสร็จก็วางไว้หน้าบ้านแหละเดี๋ยวเขามาเก็บเอง
ไม่เกิด
<laughs> อ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วครับ สุกแล้ว
ยัง
อร่อยมากครับ
ปูอัด
น้องบีมกินอะไรครับปูอาด
ปูอัด
ปูอาดโอ้โห
เส้นแล้วก็ไข่
มีวุ้นเส้นมีไข่มีผัก
แล้วก็ผัก
เดี๋ยวตอนนี้เรากินหมูกระทะก่อนนะครับ เดี๋ยวเติมพลังก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นสเก็ตบอร์ด
เขาป่วยมั้ง
นี่แม่บีครับโอ้โหเอากรวยมาวางซิกแซกไปตามทางโอ้ทับ หมดเลย เดี๋ยวจะเอาโปรสเก็ตบอร์ดมาเล่นให้ดู โปมาโชว์หน่อยครับโป นี่โปรสเก็ตบอร์ดมาจากอังกฤษเลยนะครับคุณยังเพิ่งเป็นเด็กฝึกหัดเดี๋ยวเจอกับโปรสเก็ตบอร์ดของเรานี่โปรมาแล้วโปรมาแล้วโปรบีมโปรบีมอ่ะโชว์ครับเดี๋ยวให้โปรบีมโชว์อ๋อเนาะเป็นไงโอ้โหเป็นไงครับ เขาให้เล่นสเก็ตบอร์ดครับไม่ใช่มาวิ่งซิกแซก ดูนะครับการซิกแซกกรวยวิธีที่ถูกต้องอ่ะดูโปรของเรา เอ้าไปลุย นี่เขาต้องเล่นอย่างงี้ ทับทุกกรวยครับ <laughs> ทับทุกกรวยครับ นี่โบ กลับประเทศไปเลยมาจากประเทศไหนกลับไปเลย ให้ซิกแซกให้ทับให้ซิกแซกไปทับทำไม